เรื่องน้อยปักหัวตาซองให้มาอีกแล้ว
ที่ไปคอมเมนต์ด้วยจ้า อ่ะลง
เอากูบ่ทายกันได้แล้วล่ะกูย่างหนีก็ได้ตัว บ่ยากนี่นี่เจ้าของช่อง YouTube แหม เออว่าโตให้นั่นเขาทายนั่นว่าโตว่าโตใครได้บ่มีคนได้มาทายมันเนาะ
บอเมนสิได้ฝากไปบา
ฝากว่า
ส่วนสูงน้องสวยหักแล้วมือเปิดวง
ใส่ ใส่
เมื่ออากาศร้อนยาย
ผิวแบน
ส่วนสูงน้องสวยหักแล้วเด้อค่ะมือเปิดวง
บอกใครนี่
บอกอัน พี พี เอฟ ซี แต่ทั้งหลายใบแม่พ่อพออัน
เออ
ถ้าผู้ใดมีน้ำใจซื้อส่วนสูงให้รวยเลยเด้อจ้าเบอร์สี่สิบสอง
ปลาใส่คุ้ยตินี่
ฝากมา แมนสี่สิบเอ็ดกับไส้ใดฝากมา
ไม่ใช่ใส่ ผู้หญิงแมนยังไงคืออันใส่ส่วนสูง
ฝากมาซองเพียงเป่ากันเลยเด้อจ้าฝากซองฝากซองฝากซอง
ใส่ส่วนสูงเพื่อใหญ่แท้ เออ
อันที่ผู้ใดที่มีเมตตาเพราะว่าตอนนี้น้องน้องสวย
อันหมายถึงว่าส้นสูงที่ไม่ใช้แล้ว
ใส่แล้วว่าใส่แล้วก็เอาได้ว่าตอนน้องสวยใส่ใด
เออ
จะใส่ขึ้นฉากใส่ขึ้นลำ
อ่าอ่าอ่า
ทุกมือใส่เกือบขีบขึ้นไปนะค่ะ
บ่
เกือบขาดมาเปิดวง
บ่มีเงินจักบาทนั่นบ่
พอมีเงินตัว
เดี๋ยว
ซื้อมาให้ได้เด้อ
นั่นขอขอรับลมไทยนั่น
โอ้ยแต่สุดที่ว่าไม่ใส่อยู่
โอ้ยอันนี้ก็ไม่หาเก็บสุดมาใส่กันจ้าพี่
แล้วมาของขึ้นอย่างเนาะ
เออ
เอาว่าเด้อ
ชุดเพชรชุดนักร้องกับท่านไหนมีอยู่ชุดอย่างกับท่านไหนมีอยู่แล้วของขึ้นตั้งแต่ไหน
เอากระหาเอาสัตัวตลกกับว่าได้ขึ้นไปร้องเพลงนี่ล่ะ
เออ
ตลกขึ้นมูลรวมค่ะ
เออ
ตบาคำว่าไม่ตลกกับว่ามวนเด้
อืม
ตลกตรงนี้เกือบสวยๆเน่แต่งหน้าผู้ให้
เอาอยู่คนละวงเนี่ยล่ะไปอยู่วงสองคนแม่
เอากระฝากให้แน่พี่
เออ
ฝากแน่จ้าฝากแน่จ้าฝากฝากฝาก สงสารน้องสวยแน่ ว่าเอาเงินดอกเอาเกือบแต่มีสุดไหนอันนี้ก็เอาได้เครื่องสำอางวิกผม
เออ เอานี่เกิบเอานี่เอาเกิบเอาเกิบ
ใส่บ่เปลี่ยนตัว
สี่สองคือกัน
คือเลือดใช่ไหม
กูไปลุยน้ำอันมือมือมือเปิดวงหันละเบิ้ง
สี่
จักไปหม่นไผแน่
เลือดเปียกเครื่องบินวะเนี่ย
แมน
เอาฝากพิษซองไปไปตลาดนัดวะเนี่ย
ได้ยักซองได้ยักคลิปแล้วมาเนี่ย
ฝากที่
สองครับ
สองแล้ว
ฝากกันติดตามน้องสวยกับน้องกุยนะนะจ้า
บ่แม่นอย่างเด็ด
ไม่ได้ซื้อไหม
บ่แม่นอย่างนี้เมมเต็มแต่ลิโตนเนาะ
เมมเต็ม
เอาเบิ้งที่ไหนเบิ้งเบิ้งสองคนเบิ้งหน้า เบิ้งหน้าบ๊ายบายค่ะ
อ้างว่าเจ้าของซื้อสวยซื้อสวยเด้เบิ่งซื้อบ่เขากับเบ้าหน้าครั้งที่พี่น้อง
เอามาน้ำกันบ่ซุป
เอากูขึ้นบ๊ายบายล่าแล้ว
ซื้อสวยซื้อสวยว่าสั่นว่าหน้าคือหมาหนีนี่พี่น้องเบิ่งเอาเด้
เอาสูมาน้ำกันบ่เนี่ย
อีห่าสุกเรียกมึงเอ้ยกูล่าเนี่ยกูบ๊ายบายแปดเทียแล้ว
บอกว่าเจ้าของซื้อสวยซื้อสวยเบิ่งอย่างรถบัสจะงามกว่าได้พี่น้อง นั่น
มึงสีล่าไป
อะไรเด้อพี่น้อง
เออ บายบายส่องไปเดี๋ยวสองส่องนี้จะส่องนั้นไป
จ้า เออ จะส่องไหนแน่บัว
บายบาย อันนี้ส่องไผ่บัวอันนี้ส่อง
ส่องพระเอกโบ๊ทเด้อ
สมบูรณ์แต่จากนาทีแต่จากนาที
ลาเด้อจ้า
หูจักเขาเบิด
ใช่
ฮะ
เอาหูจักต้องหัวเก่า
ไม่ได้สอง
เอาเขาขึ้นไปบ่ายเร็วเดี๋ยวแต่จากนาที
เจ็ดนาทีกว่า
หูจักต้องหัวเก่าสันนี้นี่บูจักไปจังไหน
โอ้ยอีกจังน้อยก็แปดแล้ว
มันบ่ได้คือเก่ามันบ่ได้ใส่
กับว่าอะไรคือกับกระทายไปได้มันได้หลายๆนาทีแล้วนะ
บ่หูจักจังไหนเนาะ
ที่หน้าปกกันแป๊บนึง
ได้กันตั้งแต่เพิ่
มันนะ
นี่กำลังจะไปเที่ยวขอนแก่นนะไปด้วยไหม
นเป็นล่ำซิ่ง
ไปยังครับ
สนามบิน
กินแน่ว่ากินแน่น่ะนะ
ฮะ
สนามบิน
ไปยังครับ
อาปา
ไปหับอันหลวงพ่อเพิ่นมาจากอเมริกา
อุ้ยเอาไปของพอบ่
พี่โอ
เอาเพิ่นเรียกก๋วยเตี๋ยวนี่เดีย เอฟ ซี เอมมี่
อ๋อคือบ่ได้กิน
พี่โอมกับกับอ่านั้นนั้น
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดเดี๋ยวบอกแม่ติ๋มมาเฮ็ด
อ๋อ
นี่บ้านฮักพี่ปอกับน้องเอมมี่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยมันได้ซ้อมแหม ผู้เขาสองโมง
ก็นั่นล่ะก็คือช่วงพักเบรกนี่ล่ะ
ทำไมพี่โอไม่ มาเรียกหนูไหนเออาร์มันไม่ตื่นน่ะ หารถมาจนว่า หนูอยู่ห้องหนูนอนคนเดียวหนูบอก
อย่าว่าหนูเถอะ
พี่โอมานอนเป็นเพื่อนหนูไม่มีเพื่อนน่ะ
อย่าว่าหน
เมื่อคืนหนูกลัวฟ้าร้องมากเลย
ูเถอะหนู
งานฟ้าห้องสิล่ะยุ่งสิล่ะญาติ
พาดมือคือฝนคือตกแห้งค่ะ
พยานแฮกว่ายุ่งสีหนีอยู่ผู้เดียว
เออกูย่าน
อีนั่นนอนกรุงเทพไง
กูเปิดแอร์จนกูหนาว
มันก็เปิดแอร์แต่ข่อยสั้นเสือพยานพอจะทั่วหายนี่ยานมันแบบยานมันแบบยานมันตื่น
ซื้อแอร์มาแล้วแอร์แอร์ตู้อันนั้นแหละ จิ้มใน TikTok มันลดราคาหาพันกว่าก็เลยจิ้มมาเลย เปิดแอร์ฉ่ำมาสั่นนี้ห้อง ที่บ้าน
รวยรวย
ยังกับหนูอ่ะติ
พี่รวยรวย
คิดยังไงกับคำว่าสวยเรียกตัวเองว่าหนู ให้พูดหน่อยสิ ขอหนึ่งคำเร็วๆ
ก็สวยอยู่ครับ
ฮะ
สวยอยู่สวยสมชื่อนั่นแหละครับ
ขอบคุณค่ะ
ป้าไทยกำลัง
อย่ามาบังกล่องกูไหลกูแหล่หนีมัน
ให้กำลังใจกันบ่นั่น
หุ้ยห่าเอ้ยกูเป็นกกเป็นรถบ้านจอดอีกคันหนึ่งมืดเบิดไหมกูแหม
ให้กำลังใจกันบ่นั่น
ยังมานั่งไก่กูกันเถอะกูถามมึงไง
มาอยู่เทิงมาอยู่เทิงห่านคือบ่บอกเป็นตาหัวปะนี่
เนาะก็ว่าอยู่
เออเห็นบ่ อ่ะลบอ่ะพี่สวยเล่นเล่นตลกเป็นไงบ้างวันแรก
แต่คือบอกว่าได้ ก็ พี่สวยทำไมไม่มีบทเยอะๆพูดเยอะ
คำนิดนึงได้ไหม
เข้ามาก่อน ที่ให้มามีบทหลายๆยังแต่วัดดีคำเดียวเป็นไกลลงแล้ว
เออ
เออ
เอา
เพราะว่าเปิดวงอยากให้อยากให้สนุกสนานไป
แมนให้พี่น้องได้เต้นได้ม่วนกันตัว
เอา
นี่แหละวันที่ห้านี่แหละชัยภูมินี่
เออ
นำสุดพลังเลยจ้า
เอากูน้ำไปได้ป่ะนี่
ไปได้อยู่ไกลๆนี่แหละ
มาเด้อจ้าพี่น้องทางชัยภูมิ
ชัยภูมิแล้วไปต่อโคราชเลยงานจะพาดสองงาน
ไม่นี่จะลาซ้อมลำนี่จะไปตามอ่าวงสอง
ไปเลย เอาติปไปให้แน่เพราะได้ยางลงมาเอาเงินแน่ขอบคุณผู้มากินมาทานน้ำเด้อปลาหมอข้างดำจ้าขอบคุณเลยหลายๆหลังสี่แน่
บ่ได้ย้อนซื้อนี่ล่ะ บ่ได้ซนพี่น้องซนสูงก็บ่ได้แล้วเออได้อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
ขอบคุณพี่อั่งเปานะคะ ที่เอาเงินมากินมาทานกับหนู
ห้าบาท
ห้าบาทก็เป็นเงินเด้ได้ซื้อน้ำอยู่ได้ห้าบาท
เออ เมื่อนั้นลบไทยเอาให้จักบาทเมื่อนั้น
รถไทยให้ร้อยหนึ่ง
ยางอ้อมงานอยู่ ผู้เดียวอยู่
รถไทยให้ร้อยหนึ่ง
ยางมาอยู่ว่าเซาบ่อยู่จักหม่องจักบอน ถ้าได้ไปนี่ท่านี่ได้ไป
รถไทยให้ร้อยหนึ่งบอกว่าพี่สวยสงสารพี่สวย
เออ
เอาทั่วไปตั้งเขาหน่อย
นั่นเป็นน้ำทาเขาคือเขานั่น
แต่ที่นี่ไม่จะทำว่าหิวเข่านะ
จะบอกนั่นถอโอ้ยออกคลิปออกยังนี่ก็หู้แน่
มันพักออกจากโรงเรียนนี่แหละ
หิวเข่าเที่ยงขึ้นไก่หิวไอ้ถามในเที่ยงขึ้นสิไปซื้อใส่
ที่นี่พักอยู่ไสนี่
หมูเก่า
เด้
นอนสันเทิงสมัยมันลงมาทับข้อเขาเถอะบู
เฮ็ดบึงกุยป่ะนี่
ต่อเจยต่อกันขัด
เอ
คือกันขัด้
ย ให้มันกุยแต่คนอื่นได้อย่าเฮ็ดสัตว์ตัวกุยหลายอย่าควงหั่น
พี่โอมากี่โมง บอกยี่สิบแล้ว มันก็โอนมาผมยังมาส่งเสียจริงกัน ไปไหมล่ะ เป็นใจเหรอ อันจ้างไง เมื่อวานเพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปกิน
มานั่ง
มานั่ง
เฮ็ดอย่างเอาตัดผมแม่อีบันแน่นั่น
โอ้ย กี่ขั้นเดียวเลยสิ พูดกินดีกว่า มันไม่
ครูไก่กำลังอ่าลงทาฟอนนะครับ
ฝากมานะโอนมาให้ครับผม บอม มึงตามไปคนก็หลายดอกครับสองหมื่นกว่าบาท
ซาเมซามิดา
มีคือกันครับผม สุดผู้ใส่แห้งหลายผู้ใส่หาเอง
หนาหนูแหงใหญ่อยู่พี่เป้า
แห้งหลายครับผม
โตกับใหญ่ รถเด้อ
แต่ว่าใจหน่อยเลยพี่เป้า
เออใจหน่อยแห้งโพดแต่ละมือจะอีหยังแต่ละเด
มันเป็นแคปชั่น
โพดคักโพดแน่แท้
มันเป็นแคปชั่น
ไปน้ำเนี่ยนะก็ได้ไปน้ำเนี่ยไปใส่บ้านอยู่แล้วนี่ล่ะก็ไม่ได้ไปน้ำเลย วันที่สี่ก็เดินทางแล้วนะ
ที่ไปญี่ปุ่นบ่
คิดว่า
เดินทางปลอดภัยเด้อพี่กุ้งเด้อ
ที่ไปที่ซอยสมภพอ่าค่าใช้จ่าย
มีแดนเซอร์มีกี่คนเกาะ แดนแดนเซอร์วงเรามีกี่คนนะ
ประมาณ แปดสิบ ตัว
เสียไหมหาสิบโตหนึ่งสู หก
รัตนบุรีอยู่ไหน แปดสิบคนแปดสิบรัตนบุรีอยู่ไหน ถ้าว่าไม่ยิ่งกับสามสิบแปดบ้านจะอยู่กับสี่สิบ
กลับบ้านไปเบิ่งบ้านก่อน
ทางข้าง
ฮะ
กลับบ้านไปเบิ่งบ้าน
โอเค
เอากระถ่ายกินได้อยู่
โอ้โห สแกนจ่ายด้านโน้นเลยนะครับ
โซโล่มืออื่นพนันจังมง ฮะมืออื่นพนันจังมง
บ่ายโมง เราก็เจอกัน ไม่ได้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 ต้องการทราบจากมากมากเลยมากอะไรแบบ
เอ๊บ เอ๊บ
สวยอยู่แต่กับทางนั้นนะ
พี่โอมเนี่ยมันทำไมไม่ชอบตื่นนะ กูทักบอกแต่เมื่อคืนแล้วนะ พี่อาร์มบอกพี่โอมนะพี่โอมกลับรถไปแล้วเราก็ไปสองคนเพราะเราเป็นคนละเวลาบอกว่า พี่โอมมาปลุกแล้วอ่ะอาร์มไม่ตื่นเอง โอ้ยไม่เป็นยังไงหรอกมันไม่รถมากแบบนี้เลย
อ่ะพี่น้องคลิปนี้สำนีครับผม